มีอะไรเป็นแรงจูงใจ
ก็ ได้ยินหลวงพ่อจังเลยอยากมาเห็นหน้าตัวเจ็บเป็นๆน่ะ
นะอยากมาเห็นหน้าเป็นๆใช่
อ๋อเหรอ ได้ยินแต่เสียงแจ้วแจ้วเหรอ
อ่า
<laughs> ได้ยินเจ้าฟังทั้งวันทั้งคืน
ศรัทธาเลื่อมใสหลวง
เหรอ
เออ
พ่อ
ใครไปเปิดให้ฟังดู
ก็เปิดเองสิ
เปิดเองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เหรอ ไปเจอที่ไหนกันมา
ลูกทำให้เขาเปิด
มันเด้งขึ้นมา
ขึ้นมาเองเหรอ
บอกโอ้โหอยากเห็นใกล้ๆจังเลย
อ๋อเหรอเหรอสาธุสาธุ
อยากมาขอยาลม อยากมาเอาน้ำมนต์
จะเป็นโรคอะไรจ๊ะ
นะเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานเหรอ
แล้วมันเคยเป็นสโตรกแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
เหรอไปเป็นไปทำอะไรมาไอ้เพี้ยมันไม่มีแล้วนี่หว่า
เป็นเองอ่ะ
ไปฉีดยามาหรือเปล่า
เอาแน่นอน
เหรอไปฉีดมากี่
แน่นอน
2 เข็มจ้ะ
เข็ม 2 เข็มเหรอ ฉีดแล้วอาการไม่ค่อยดีเลยใช่ไหม
จ้ะพอได้3 เดือนมันก็เป็น
ใส่ยา
พอหลังจากฉีด3 เดือนก็เป็นละ
จ้ะ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ฉีดแล้วใช่ไหม
นึก ไม่เอาแล้ว
เออดีแล้วอย่าไปฉีดสาธุ
<laughs>
รอเดี๋ยว แล้วไงต่อคำถามต่อไป
ก็อยากให้หลวงพ่อมาเป่าน้ำมนต์อะไรให้ชีวิตดีขึ้นให้แข็งแรง
ปวดขาไม่ค่อย
ขาไม่ค่อยแข็งแรงแล้วตามันไม่ค่อยสว่างอ่ะ คือเป็นไอ้เนี่ยหมอเขาบอกว่ามันจะกระทบถึงดวงตาเรา
เป็นมานานยัง
เป็นมาปีนี้เข้าปีที่2
ปีที่2เหรอ
จ้ะ
จากเบาหวานหรือไง
เป็นเบาหวานเปล่า
เบาหวานมันก็เป็นอยู่แล้วอ่ะ
เป็นอยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วตามันฝ้าฟางหรือไง
ตามันฝ้าหน่อยตั้งแต่เป็นสโตรกเนี่ย
ตอนได้เป็นสโตรกนี่เหรอ
จ้ะจ้ะ
เอากันน้ำมนต์ไปกินเยอะ
จ้ะ เล่นไป2 ขวดใหญ่เลย
ๆเหรอสาธุเออดีแล้ว
ให้แข็งแรงด้วยนะ
บุญใดที่หลวงพ่อได้สร้างมาบารมีได้สะสมมาการประพฤติบำเพ็ญเพียรมา
ให้ดวงสว่าง
ขอให้ดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างนี้ได้บุญได้กุศลแล้ว หายเจ็บหายปวดหายจากโรคภัยไข้เจ็บหายทุรนทุรายหายจาก การมืดการบอดให้ดวงตาสว่างไสวโล่งโปร่งเบาข้าง ขาแข้งให้แข็งแรง ไม่มี อะไรมาขัดมาขวางไม่เจ็บไม่ปวดไม่เป็นผู้ที่เคล็ดขัดย่อขอให้บุญบารมีเกิดขึ้นเส้นเลือดใดๆที่อยู่ในหัวอยู่ในตัว ที่ติดที่ขัดขอให้โล่งโปร่งเบา ให้เป็นปกตินะการบัดนี้เถิด
สาธุ
สาธุสาธุเออดีละ
ก็
หมดแล้วครับ
เวลา สาธุอันนี้ไม่ได้เลย
เห็นหลวงพ่อแล้วก็นึกถึง หลวงปู่เทพโลกอุดรใหญ่โตเหมือนกัน
ใครอ่ะ
เห็นหลวงพ่อแล้วนึกถึงองค์ปู่ใหญ่ครับ
หลวงปู่เทพ
ว่าหน้าตารูปร่างคล้ายกันครับ
หลวงปู่เทพอุดร
คล้ายกัน
เธอเห็นที่ไหน
เห็นเดินเนี่ยเห็นเดินเวลาดูใน YouTube โอ้
อ๋อเหรอ
สาธุ
สาธุเอาไปดื่มเอาไปกินแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่
จ้า จ้าสาธุ
ว่ามา
อ้าวเข้าป่า
เอามา
เอาเดี๋ยวเอา หลับตาหน่อยสิ พุทธังโลงโป่งธัมมังโลงธัมมังโลงโลงบุญญามา พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังคายหงโลงโลงโลงเบาด้วย อ้าวขอฟ้าเปิด ตา ขอให้เปิดดวงตาให้สว่างไสวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ฝ้าไม่ฟาง ไม่มืดไม่บอดให้โล่งโปร่งหูทั้งสองก็ดีขึ้นด้วยเถิด เอาละเรียบร้อย แข้งขา เบาๆ เรียบร้อยโชคดีไปได้
สาธุ เข้ามา
เออ
เดี๋ยว
ค่อยค่อยๆเดินนะคะ
ว่ามา
มาขอพรจากหลวงพ่อให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ด้วยขึ้นปีใหม่ไทยๆครับ
ไปปีใหม่ไทยใช่ไหม สาธุ เอาขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดขึ้นขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง มี แต่ความสำเร็จในปีใหม่ไทยนี้ให้ได้ แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐ ขอให้ครอบครัวมีความสุขกันทั้งครอบครัวด้วยเถิดไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้ไม่จนแล้วมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วสาธุ เรียบร้อย
โอ้ขอให้สมความปรารถนาเถิด
ว่ามา
มาไกลมาด้วยกัน
ด้วยกัน
จ้ามาด้วยกันให้เขาขับรถมาจ้ะ
สาธุ ดีแล้วดีเลย
มาครั้งนั้นก็มาหลงกับพี่ก็นั่นแหละ มาไม่ถึงหลวงพ่อ
กว่าจะเจอหลวงตาแย่
ว่ามา
ชี้แนะชี้ช่องทาง
ชี้แนะช่องทางเรื่องอะไรลูก
เรื่องในทางที่ทำอยู่ทุกวันปฏิบัติอยู่ทุกวัน ติดขัดอะไรตรงไหนไหมมีอะไรที่ว่า
แม่ติดขัดตรงไหนไม่ต้องถามเป็นจุดดิบอกให้หลวงพ่อ
ไม่หลวงพ่อท่านรู้อยู่แล้ว
ไม่เราปฏิบัติเพื่อจะไปไหน เพื่อจะไปเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือจะไปพระนิพพาน
ไม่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 
ถ้าไปพระนิพพาน
ช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนอยู่ทุกวันนี้
อะไรนะ
ช่วยเหลือคน
ทุกวันนี้ช่วยเหลือคนอยู่
เป็นอาจารย์ช่วยเหลือคนใช่ไหม
จะ
ขอให้มีฤทธิ์มีเดช ขอให้มีบารมีเต็มเปี่ยม ให้เทพเทวดามี อิทธิปาฏิหาริย์ปราบสิ่ง ที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายออกไปให้หมด ขอให้สิ่งที่เป็นมงคลจงบังเกิดขึ้นเทวดาเอ๋ยขอให้มีบุญญาธิการสูงส่ง บุญหลวงพ่อไป ให้รักษาผู้ใดก็ขอให้หาย อย่างเด็ดขาดหายอย่างรวดเร็ว ขอให้ คนใดก็ตามที่มีทุกข์ทรมานอยู่มารับพรแล้ว ก็คง หายสิ้นไม่ต้องทุกข์อีกแล้วให้ มีแต่ความสุขความเจริญมีบุญมีบารมีทั้งล่างนี้และทั้งเทวดาประจำตัวด้วยเถิดสาธุสาธุ ดีละช่วยเขายังไงอ่ะ
ไปรักษาคนจ้ะ
ไปจับไปแตะเขาเหรอ
ไปรักษา
ดีแล้ว
แล้วใครมาก็คือก็ ดูให้เขาอะชี้ช่องทางให้เขาอะ
ดีแล้วสาธุให้เธอตาทิพย์หูทิพย์
จ้ะ จ้ะ
ให้ตา เป็น
จ้ะ
ตาแห่งเทพพยดาเจ้า เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตขอให้เธอหูทิพย์ได้ยินสิ่งที่เป็นประโยชน์ ขอให้เธอ มีมือทิพย์จับอะไรก็ให้สำเร็จผลปลดเปลื้องความทุกข์ของมนุษย์ ขอให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด พุทธังเปิด จิตใจเข้มแข็งด้วยเถิด สาธุเทวดาให้เธอ ให้เทวดาเธอยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองด้วยเรียบร้อย